บัดนี้วันที่ สิบแปด มกราคม หกแปด เป็นวันที่ สิบหก ข้าพเจ้า Worawit Nguanjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะเวรสุอัตต ราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุสักขะโมกขะทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะริเควิมาเนทีเประเตจะคาเมตะรุวนะคหะเน เคหะวัตถุมหิเคตา ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะคันทัพพะ นาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสะสุนันตุ ธรรมสวนการโรอายัมภทันตา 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 สองบทบูชาพระพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโรกะ ธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจาอัตโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหรติป กปิระวัตถุสมิงมหาเทวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสะเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะรวุกาธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังขัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะมยมะ อุปสังกะมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกะคถาภาสยามติอัทโขตาเทวตาไสยถาปินามะภระวาปุริโสสัมมินชิตัง วาพาหังปสาระยะปสาริตังวาพาหังสัมมินชยะไอวะเมวะสุทธาเวเสสุเทวสุอันตรหิตาภควะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตวาโขเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภยาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตะ มหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะ ตัตระ ภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะ กังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตถิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมะราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคะมิสันติอปายะภูมิงอปะ ปะหายะมา นุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยะเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัทธนังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภ วิสันติอนาคต มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสย ถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ กิตติ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสินาสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะ สิกะระ โรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริ คัพพรังปหิหัตตะปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะ นาวิลาภิยโยปัญจเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะ มะกรุงสุตวาพุทธสะศาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสานะทัสสนังอัปเอเกสตะมัททักขุงสหัสสังอถสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเย โวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพพโสสตะ สหัสสาวะยักขาภุมมากาปิระวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังชสหัสสาเหมะวตายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปริปยิรุปาสติกุมพิโรโรราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาตถรัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปัจฉิมันจะ จะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังอุตตรัญจะทิสาราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทนามา โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังปุริมะทิสังทตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏฐะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากุเลนตุเวเลนตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกินุทันตุนิทันตุจะอนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะ ติมภะรู สุริยะวัชชะสา เอเต จะเย จะ ราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมติง วนัง อัฏฐาคู นา ภะสานาคา เวสารา สหตัชฌกา กัมพะลัสสตะรา อาคูปายาคา สหญาติภิ ยามุนา ธตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมติง วนัง เยนาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วะนะมัชฌาปตาจิตราสุปันนา อิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสนะนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิ ระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนโมการะกัญชา มหาพิสมา อสุราธานะเวทสา เวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภะลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภะริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิพัทพันเต ภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทนามาภิกมุงภิกขุนังสมัยติงนัง เวนตูจาเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวลาหกาวสูนังวาสโวเศโธสักโกปาคะ ปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนโมทนามาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอลิทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพานิภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุไลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสเววาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทนามาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สมานามหาสมนามานุสา มานุสุตตมา คิทธาปะทูสิกาอาคูอาคู มโนปทูสิกาอัฏฐคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตะ วาสิโนปารคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนโมทนามหาอภิกามุงภิกขุนางสมติงวนังสุกากะลุมมหาอรุณาอาคูเวตะนะสาสหะโอทาตะไขยหาปาโมคคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยะสสิโนธนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมติงมะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสสิโน สัมพิตการามเสธา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปะระนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยสสิโนโมทนามาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสัทเทเตเทวเทวนิกายาสัพเพนะนตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทะสทิสา สหปวุฒชาติมัคขีลังโอทะตินนะ มะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติยตังสพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตโสสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมติงวนังสหัสสพรัมมโรกนังมหาพรัมมาภิติทติอุปันอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทะเสทะ อิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเต จะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมาระ เสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอทะคันนะหัตถะพันทัตถะราเคนะพันธมัตถุโวสมัน ตาปาลิวาลิทะ มาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนะ หะเสนังอเปสยิปานินาตระ มาหัจจะ สลัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อสยังวเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตโต อามันตะยิ สัทธา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตาเตวิชานัตถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปกามุง เนสังโลมัมปิ อิญชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยา ตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เตชะเนสุตาติ